แล้วก็พลอยใสก็
มันชม
พี่ก็ ขอบคุณอะไร
ยา
พลอยใสเหรอ พลอยใสก็พูดดีกับพี่อ่ะพี่ก็โอเคแต่ว่าพี่ก็ขอโทษว่าแบบพี่เข้าไปเล่นกับพลอยใสเยอะเกินไปอะไรเงี้ยคือพี่ไม่ได้คิดอะไรกับหนูเลยสักนิดก็รู้สึกว่าเป็นแค่น้องคนนึง เท่านั้นเองไม่ได้รู้สึกว่าแบบอะไรเลย อืมขอโทษแม่พลอยใสด้วยถ้ามองอยู่นะครับ คือผมไม่ได้ผมไม่ได้อะไรกับน้องนะครับเออไม่ต้องกลัวแล้วหลายๆครั้งที่พี่จะไปส่งบ้านพลอยใสนี่คือพี่คิดว่าเออพี่อยากไปส่งคนที่อยู่ในซอยบ้านเดียวกัน
คนแรก
ไม่ต้องการให้คุณแม่เขามารับ ไกลๆแล้วขึ้นทางด่วนไป
โอ้
อยู่ซอยบ้านเดียวกันเหรอ
คือเรามาอยู่แล้ว อยู่บ้านอยู่แบบแทบจะติดกันเลยมั้ง
ไกล
ก็เดี๋ยวไปส่งให้พลอยใสก็จะไม่ให้ไปส่งคือจะบอกว่าไม่ไม่ได้จะคิดอะไรกับน้องเลย
ไม่ดีอ่ะ
ๆอ่ารู้ไม่ได้อะไรเหมือนกัน
สักแอะนะครับ เออนั่นแหละก็บอกไว้
พี่โบ๊ทก็ อะไรดี
กลัวไหม
กลัวไหมเหรอก็
ลังเล แสดงว่ากลัว
ไม่มันก็ตอนแรกก็กลัวนิดหนึ่ง
ไม่ ตอนนี้ก็กลัวตอนนี้ก็ยังกลัว
ไม่แต่ตอนแรกที่บอกไงก็ตอนแรกพี่พี่พี่โบ๊ทแบบว่าลุกแบบคุณชายคุณชายเออนิ่งมากอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่ชอบมาแซวแล้วมันก็แบบแซวคุยด้วยแล้วมันก็ทำให้สนิทเออชอบชอบมาแกล้งอะไรเงี้ยเออ
ที่เล่นแมวเมื่อวานนี้ที่เขาเป็นแมวแล้วพอเจอโบ๊ทแล้วก็
เออแล้ว
เมื่อวานหรือเมื่อคืนเมื่อคืน
แล้วบางทีแบบว่าเออเวลาพี่แกล้งบางทีหนูชอบทำตัวต่อต้านแต่จริงๆแล้วหนูไม่ได้คิดอะไรเออหนู
จริงไหม
<laughs> จริงแบบว่าคือแบบพอพี่นั่นหนูก็เลยแบบโอเคแกล้งบ้างอะไรเงี้ยแกล้งแบบว่าต่อต้านบ้างแต่จริงๆแล้วพี่น่ารักมากแล้วก็ชอบเวลาพี่เล่นกีตาร์มาอืมน่ารักก็เป็นพี่รู้สึกว่ามันพี่เห็นพี่กวนแบบเนี้ยแต่แบบเวลาอยู่ด้วยมันก็รู้สึกอบอุ่น
นี่ น้องเห็นว่าแกอบอุ่นเว้ย
น้องเคยบอกแล้ว